คู่สี่นะครับมาดูครับนักชกจากนครศรีธรรมราชอีกหนึ่ง ผลงานของนายกเอท่าศาลาครับส่งเข้าประกวดวันนี้เจอกับทางด้านของเฉลิมเกียรติ ซุปเปอร์ เฮช บี หรือว่าสอสมพิสมโพธิยิมเดิม มาดูประวัติทางด้านของเสือบินนายกเอท่าศาลานะครับอายุสิบเจ็ดปีครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช หัวหน้าคณะก็อภินันท์ชวลิตหรือว่านายกเอครับ สามฟอร์มหลังนี่โอ้โหโชว์ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับแต่ว่าชกที่นครศรีธรรมราชครับชนะคะแนนทัพทิมทองออมเมืองกันตังชนะคะแนนพรเสน่ห์เพชรผ่องใสและก็ชนะคะแนนไผ่ทองสิทธิ์เจเอ็มทั้งหมดนี่ชกที่นครศรีธรรมราชครับวันนี้มาที่อตกสามจิตเมืองนนท์
ครับ ทางด้านมุมน้ำเงินครับลูกหลานพี่น้องชาวอำเภอโพชัยร้อยเอ็ดอายุสิบหกปีเขาคือทางด้านเฉลิมเกียรติสอสมโพธิยิมครับ สิบหกปีครับอายุชกมาทั้งหมดหกสิบครั้งครับ ชนะสี่สิบแพ้สิบเจ็ดเสมอมีสามครั้ง สถิติสามครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนจงอางดำสิทธิ์หนุ่มน้อยที่ลุมพินีชนะนอกยกสี่เหนือธรณีสิงห์ทะเลทองที่ลุมพินีล่าสุดชนะคะแนนเพชรโชคชัยชอพัชรพลที่นี่นะครับอตกสามนนทบุรี
ผมติดของพี่น้องแฟนบอลมวยไว้นะครับในเรื่องของการแข่งขันศึกวันรำลึกสดุดีวีรชนชาวบ้านบางระจันนะครับนาวยี่สิบหกนะครับเราจะถ่ายทอดสดที่เวทีมวยชั่วคราววัดโพเก้าต้น ตำบล บางระจันอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับในวันเสาร์ที่หกกุมภาพันธ์วันมวยไทย ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันเสาร์ที่หกกุมภาพันธ์นะครับ ศึกวันรำลึกสดุดีวีรชนชาวบ้านบางระจันครับที่เวทีมวยชั่วคราววัดโพเก้าต้น อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับคู่เอกก็นินสยามต่อเป้าเปี่ยมทรัพย์พบกับชนะเพชรเก้าสิบเอ็ดรุ่งโรจน์ เตลำไซจัดนะครับ
ครับส่วนพี่น้องชาวยโสธรผมก็ย้ำนะครับพฤหัสสี่พฤหัสบดีที่สี่กุมภาพันธ์สี่กุมภาพันธ์ครับ มั่นใจนะครับว่าคลื่นมหาชนพี่น้องแฟนมวยภาคอีสานครับจะหลั่งไหลเข้าไปชมมวยในรายการมวยนัดนี้อย่างอุ่นหนาฝาคั่งฮะ ทางด้านกำนันนิรันดร์ภาคะกำนันตำบลดงเคนใหญ่ยโสธรนะคำเขื่อนแก้วบอกพร้อมครับต้อนรับคลื่นมหาชนไม่ว่าจะเป็นสถานที่จอดรถไม่ว่าจะเป็นสนามมวยอยู่กลางสนามฟุตบอล
ครับ
หน้าที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรเลยครับ เป็นศึกใหญ่ที่จะต้องถูกบันทึกไว้ให้เป็นตำนานของพี่น้องชาวคำเขื่อนแก้วครับ
ครับเราก็จะไปเร็วนะครับเพราะว่าต้องไปลิ้มรสชาติไก่ย่าง
อ่าไก่ย่างไก่ย่างบ้านแคน
อ่า เออนี่ถือว่าอร่อยอันดับต้นๆของเมืองไทยครับ
<laughs> ครับ โดยเฉพาะสองศิษย์รักของกำนันนิรันดร์ภาคาบอกทั้งข้าวหอมแล้วก็ทางด้านเพชรสำโรงประกาศความเกรียงไกรเลยเต็มสูบเต็มที่สู้ตายนะครับข้าวหอมจะเจอกับเงาะป่าซาไก่ทางด้านเพชรสำโรงจะเจอคู่ปรับเก่าชาติชายสิทธิ์ปานนท์ครับ ส่วนคู่เอกเป็นสิริมงคลกับฟ้าสถานครับลูกหลานพี่น้องชาวเขื่องในกับ ฟ้าสถานนี่เขามาจากขอนแก่นกองเชียร์มาเยอะครับ
ขอนแก่นนะ ครับ เอาละครับก็ไปพบกันนะครับคำเขื่อนแก้วครับสี่กุมภาพันธ์ครับ ส่วน สิบสอง กุมภาพันธ์ครับศึกเพชรเกียรติเพชรก็ที่ลุมพินีนะครับ รายการนัดยิ่งใหญ่จริงๆนะครับของพันตรีหญิงพนิชาธีระเดชพงศ์ครับเทวฤทธิ์เจอกับแทนชัย
โอ้
คมเพชรเจอกับก้องสนั่นโกโก้นะครับเพิ่งรับไปล้านสี่วันนี้ครับเจอกับเพชรนรินทร์ปอเปโก้ เพชรรุ่งสินซ้อน้องเจอกับรักเต็มร้อยวิสุทธิ์เจริญยนต์สปรินเตอร์แปงกองปราบเจอกับฟ้าใหม่ปอเรืองรำชูเจริญเจอกับสถานฟ้าสอบุญคลองนะครับเจมส์ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์ที่กำลังสดเลือกเกินเจอกับก้าวหน้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแล้วก็มานะศักดิ์สจเล็กเมืองนนท์พบกับแสนสถานพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ครับคนที่เป็นคอมวยไทยพันธุ์แท้ได้ยินคุณป๋องอ่านคู่มวยแล้วน้ำลายสอครับ มีนัดที่ไหนก็ต้องบอกเลิกนัดไปก่อนครับมีนัดวันเดียวคือสิบสองที่ลุมพินี
ครับ
เพชรเกียรติเพชรที่สำคัญเป็นการกุศลด้วยนะ
ใช่ครับเราก็จะนำเงินรายได้นี้มอบให้กับช่วยเหลือครอบครัวของเจี๊ยบจอมบึงนะครับผู้สื่อข่าวมวยสยามนะครับ ก็ผู้สื่อข่าวเนื้อดีแต่ว่าได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปเมื่อวัน พฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับก็ทิ้งเมียแล้วก็ลูกน้อยไว้สองคนนะครับคนมวยไม่ทิ้งกันครับไปช่วยกันครับ
ครับ ครับ ก็อาชีพเดียวกับทั้งกับผมแล้วก็คุณป๋องแหละครับคือเป็นพิธีกรบรรยายมวยครับ มีไม่กี่คนนะคุณป๋องที่ยึดอาชีพนี้นะ
ครับผม
เอ่อถ้าเป็นคุณป๋องก็เหมือนกันนะครับ
เออไม่รีบไม่รีบผมไม่รีบ
<laughs> ยังไม่อยากยังไม่อยากไปเนาะ
ครับ ครับยังยังครับยัง
เอ่อเดี๋ยวลูกเมียจะรออยู่ข้างหลัง
เออยังมีภาระอีกเยอะชีวิต
ครับยังมีภาระอีกเยอะครับอย่าเพิ่งเอาไปเลยครับท่านมัจจุราช
ครับ
<laughs> ให้อยู่ได้ใช้ใช้เวรใช้กรรมต่อไปอีกก่อน
<laughs> อ่า ครับ ครับก็เราเองก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวกุยรัตน์ด้วยนะครับวันที่สิบสองก็ไปไปช่วยกัน
คู่ที่สี่นะครับยกแรก มวยร้อยหนึ่งปอนด์ครับว่ามวยร้อยสิบสี่ปอนด์ขออภัย
ยาวดีเหลือเกินนะครับเฉลิมเกียรติ ซุปเปอร์ เอช บี หรือว่าสอสมโพธิยิมครับ
ครับเขามีแต่เสือบินเกียรติเจริญชัยก็มีนะคนหนึ่งนะ
ครับ
ที่ชื่อเสือบินนะ
คนนี้เป็นเสือบินนายกเอท่าศาลาครับ
โอ้ของนายกเอก็มีเสือบินเหมือนกันครับของโกเกียรติเขาก็มีเสือบินนะ
คือขึ้นชื่อว่าเสือนี่ไม่ว่าจะบินได้ หรือบินไม่ได้นี่ก็น่ากลัวอยู่แล้วครับ อ้าวแหม
วันนี้
พยายามจะบินสูงนะทางด้านของเสือบินครับเพราะว่าแกตัวเตี้ยครับ
อ่าแกประเภทฝีมือครับบอลไซมหาภัยเลยฮะทางด้านเฉลิมเกียรติ เห็นว่าแกสั้นงี้ครับชนะมวยสูงๆยาวๆมาเยอะแล้วครับ
ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยทนทานราคาถูกประหยัดค่าใช้จ่าย
ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยแข็งแรงส่งน้ำได้สูง
ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
ความเหมือน บางครั้งทำให้ไม่เห็นถึงความแตกต่าง แต่ปลาแมค คาเรลในซอสมะเขือเทศเข้มข้นของสามแม่ครัว
คุณภาพเหมือนกันทุกกระป๋องค่ะ
เลือกคุณภาพความอร่อยจากสามแม่ครัว
กว่าจะเป็นแชมป์ครับผมต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนเกษตรกรเหมือนกันครับต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนหาปุ๋ยดีๆมีคุณภาพมาดูแลพืชของเราครับผมรับประกันครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างของเขาดีจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ
ผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพด้วยยาสมุนไพรจีนโบราณสำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่ได้รับการการันตีแล้วว่าดีจริงเกรกคูยาสมุนไพรจีนแผนโบราณ
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาติดตามกันต่อนะครับแหมเมื่อสักครู่นี่เจ้าเฉลิมเกียรตินี่เตี้ยกว่านะครับเสือบินนี่ยาวกว่า ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับหนังสือพิมพ์คมชัดลึกบริษัทสากลท่อน้ำไทยจำกัดท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตยางมอเตอร์ไซค์ดีสโตนมั่นใจไปได้ไกลกว่าเดิมครับปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพดูโฮมครบถูกดีที่ดูโฮมยาแก้ครูมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบผลิตภัณฑ์ไลมอนนะครับปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านจะหมดไป ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด น้ำมันเหลืองสมุนไพรเซ็งซิบอิ๋วยาหมองน้ำเซ็งซิบอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสากลโคนมบนน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกกและน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจิ๊ดจัดโดนใจโดยคุณจงรักรำเดช
ยกที่สอง กางเกงสีแดงนะเสือบินครับได้สูงได้ยาวเห็นชัดเจน เฉลิมเกียรตินี่น้ำเงินครับ จากโพชัยร้อยเอ็ด ลูกหลานพี่น้องภาคอีสานครับดินแดนทุ่งกุลาร้องไห้ฮะ ข้าวมะลิข้าวมะลิหอมคุณภาพแล้วครับทุ่งกุลาร้องไห้
ครับก็มีอยู่ห้าจังหวัดด้วยกันนะครับในพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้นะครับแล้วก็มีอย่างที่พี่แก่ถอดรหัสเรียนไปนะครับ ข้าวหอมมะลินี่สุดยอดจริงๆ
ครับแต่ถ้าข้าวหอมยโสก็ติดอันดับประเทศไทยเหมือนกันนะ ดินแดน ภูมิลำเนาหมายถึงที่ดินเนี่ย ที่ทำให้ข้าวมีคุณภาพก็แถบอำนาจเจริญมายะโสนี่ฮะข้าวหอมเวลาเขาประกวดข้าวนี่สองจังหวัดนี้ติดอยู่ในลำดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับ อำนาจเจริญกับยโสธรครับ ข้าวหอมมะลิเนี่ยครับ
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นอยู่ที่ทุ่งกุลาร้องไห้ฮะ
แล้วแล้วกำนันนิรานีพอจะมีข้าวหอมมะลิอยู่ไหม
เตรียมไว้ฝากไว้แล้วครับ
<laughs> โอ้ เราก็อยากกินเนาะ
ข้าวหอม
ข้าวดีๆข้าวคุณภาพข้าวอร่อยอร่อย
สังเกตนักมวยของแกนี่แกจะเปลี่ยนเป็นข้าวให้หมดเลย
เออเข้าท่าดี
มีมีข้าวใหม่มีข้าวหอมวันนั้นอาทิตย์ที่แล้วก็มีข้าวใหม่มาต่อยที่นี่ครับ
อืม ใช่ครับ
เสมอไปแบบสนุกครับ
อืม
ข้าวใหม่หรือเจ้าแก้วนินน่ะ แต่ในข้าวหอม ข้าวหอมจะชกกับซาไก
ไปดูนะสี่กุมภาพันธ์แต่ตอนนี้บนเวทีนี่เฉลิมเกียรติเคยมาฝากผลงานไว้ที่นี่แล้วนะครับเฉลิมเกียรติครับนี่ครับ
เอา
อิจฉาในความสูงครับพยายามจะโหลดให้เตี้ยเท่ากันครับ
โดยการเจาะยาง เวลาเตะไปแต่ละดอกเนี่ยแป๊กแป๊กแป๊กนี่สะดุ้งเหมือนกันครับเสือบินเสือยังไม่บินให้ดูยังไม่บินให้เห็น อ่าลองของไปแล้วครับแต่ลองของแบบนี้ผมว่าไม่ดีนะให้เขาเตะขานี่แป๊กแป๊กแป๊กนี่มันพลาดได้ครับ
ไม่ดีไม่ดีครับ ยาวกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่โอ้โหเจอสับล่างอีกแล้วมีสะดุ้งครับมีสะดุ้ง
อ้าว แล้วกระดูกกระดูกกระเดี่ยวมวยของทางด้านเฉลิมเกียรตินี่โอ้โหอย่างหนาเลยครับ เหนียวหนึบเลยทีเดียว
แต่ดูแล้วนี่เสือบินแกหล่อกว่านะพี่
<laughs> ความหล่อไม่เกี่ยวกันแล้วครับมาชกมวย
ไม่ เออ
เอาดูที่อาวุธมวยไทยครับกรรมการดูที่อาวุธมวยไทย
ดูเหมือนไม่เร่งด้วยนะครับทางด้านของเฉลิมเกียรตินะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้น่าจะเห็นอะไรดีๆแล้วนะครับ
เสือบินยังไม่โกรธ แผนยังยังมีอยู่ในใจว่าจะบุกยกไหนตอนนี้ยกสองอยู่ โยกหลอก เอ้เสือบินเอาแล้วครับ คือแผนเขามีอยู่ในใจแล้วคุณป๋อง
ครับ
ว่าจะตียกไหน
เกมใครเกมมันครับแม่พยายามสะบัดศอกนะครับแต่ว่าแขนนี่ตั้งไว้ดีครับโอ้ปักศอกขวาครับกลางกระบาลครับ ยิ้มครับเฉลิมเกียรติบอกว่ายังได้อีกยังได้อีกยังเจ็บไม่พอขออีกทีแล้วกันยกหน้าจัดให้พักก่อนครับ
เฮ้ย เย้ พี่ เฮ้ย พี่เป็นใครกันครับ ท่อน้ำไทย
ท่อน้ำ พี วี ซี ท่อน้ำไทยแกร่งแข็งทน
หนักเกินไป เอี้ยวเกินไป เกินเกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อเอ็นกล้ามเนื้อทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรังไดฟิลีนใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อไดฟิลีนตัวยาไดโคลฟีแนคอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจ น้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพร ยิ่งชิมยิ่งใช่ ยิ่งรักน้องพรค่ะ
ผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพด้วยยาสมุนไพรจีนโบราณสำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่ได้รับการการันตีแล้วว่าดีจริงเกรกคูยาสมุนไพรจีนแผนโบราณ
หมัดคมคมเท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโ
ขอบพระคุณครับภาพเบรกเบนดิกนะครับมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก ขอบคุณทางด้านของโรงเรียนเซนต์อาทินีบางปะอินนะครับเรียนห้องแอร์สามภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป หก ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์จากบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัด ประตูเหล็กต้องไดมอนด์ดอครับ ยากระใส่เส้นราโคทีมเกวียนบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกชุดกีฬากีฬาสจสมคิดมากวงหรือว่าสจเล็กเมืองนนท์ครับสจไพฑูรย์จันแจ่มสจเขตปากเกร็ดแจก สามพัน ทุกคู่ที่น็อกทุกสัปดาห์ด้วยร้านสารแหน่ครับห้าแยกปากเกร็ดอาหารอร่อยบรรยากาศดีดนตรีไพเราะร้านโอเคยี่สิบช็อปทุกอย่างยี่สิบบาทเปิดรับแฟรนไชส์ทั่วประเทศติดต่อไปที่คุณเบนครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หก ยกที่สามแล้วครับ เอาละครับคราวนี้ของจริงแล้วครับยกสามเนี่ย ไม่มีอั้นแล้วครับไม่มีอั้นไม่มีแอปครับ
ก็แผนของทั้งคู่ฮะมาเจอกันยกนี้แหละครับ เชื่อแน่ว่าเสือบินก็ออกยกนี้นะครับแผน จะออกเข่าบินหรือจะออกหมัดบินหรือจะแข้งบินอ้าวคืนครับโอ้โหแก้กันได้ไวฮะ คนจะเบาไปคนละทีแล้วฮะเจ้าเจ้ากันแล้วตอนนี้ สมองมวยอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินแน่นอน อ้าวอ้าวเวทีลื่นเวทีลื่นครับ
เสียบแล้วครับเสือบินครับ เฉลิมเกียรติยังไงครับไล่ขาไว้ไล่ขาไว้เกมใครเกมมันครับเกมใครเกมมัน
อ้าวนิ่งแล้วครับ
กรรมการประธานแยกออกมา
เอาความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวครับเฉลิมเกียรติเสียเปรียบช่วงฮะ แต่สมองมวยดูใช้ได้เลยครับ เอ้าบวกหมัดบวกศอกบวกศอก ติ๊กพลิกเหลี่ยมเติมด้วยแข้ง ตั้งไว้ตั้งไว้ดัน ดัน ดันไว้ขวางไว้เลาะอยู่ข้างเชือก กรรมการแยกช้าฮะ กรรมการเห็นว่ายังทำได้ปล่อยให้ออกอาวุธเลย เอาล็อกคอแล้วขวางทำไว้ข้างล่าง ดัน ล็อกเสียบเข่าแล้วขวางเอาไว้อ้าวล้มลงทั้งคู่
โอ้
เอาแล้วครับ
เก๋าเหลือเกินครับเฉลิมเกียรติครับ เสือบินพยายามถึงตัวครับเจอแข้งซ้ายโอ้ปักศอกขวาครับแม่
โอ้โห
สันดั้งเลยครับต้องระวังนะครับทางด้านของเจ้าเสือบินครับ
โอ้ดูครับแกรวบเลยครับไม่ขึ้นคอเป็นการบล็อกแก้เข่าของเสือบิน แล้วก็ยกเข่าคาเอาไว้ โอ้กดอย่างนี้เสือบินตีไม่ได้แทงไม่ได้เปรี้ยงเข้ามาครับแข้งเตะแล้วคาเตะแล้วขวาง ขวางดัน ล็อกไล่แขน เสียบเข่าแล้วตะวัดศอกเติมเข้าไปข้างบน
อ่าแล้วครับตีซ้ายครับเฉลิมเกียรติเจอพลิกอ่าล้มลงไปครับลุกขึ้นมาเร็วครับ ทีแม่เสียบเข่าซ้ายเจอปักศอกขวาครับเสือบินตีเข่าซ้ายครับกดแขนไว้กดแขนและแทงซ้าย เสียบซ้ายเข้าไป เสียบซ้ายครับขณะที่เฉลิมเกียรติก็มีหมัดมีเข่าคอยสวน
แต่เราไม่เลิกเหมือนกันครับเสือบิน ใช้ลูกเบียดใช้ลูกชนใช้ลูกตื้อครับ
เดินครับเสือบินครับ แข้งขวา บวกศอกเอาเจอศอกขึ้น แทงเข่าซ้ายคนหนึ่งปักศอก
อ้าวอ้าว โดนศอกบ่อยๆก็แหยงเหมือนกันครับเสือบิน นี่ฮะแกต่อย ต่อยสู้กับเข่าเลยครับขึ้นมา
พยาธิเบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้รับประทานหนึ่งเม็ด ครั้งเดียวถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้เบนด้าห้าร้อยมีตัวยามีเบนดาโซกล่องสีเหลืองเบนด้าห้าร้อยอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คึกคักกันหน่อย อืม แนะนำยูโรช็อกโกพายขนมพายสอดไส้มัชเมลโล่และแยมราสเบอร์รี่ยูโรช็อกโกพายพายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต
Euro.
ยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วเป็นยาแผนโบราณใช้ดมบรรเทาการวิงเวียนศีรษะคัดจมูกใช้ทาบรรเทาการแมลงกัดต่อยใช้นวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสใช้ดมใช้ทาใช้นวดในขวดเดียวกันผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด
หากคุณเป็นคนชอบความขาว ความเย็น ความกระชับ ฟังทางนี้ เค อ Sun Spray เลือกแล้วใช่ ใช้แล้วชอบ
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาติดตามครับเดี๋ยวดูภาพช้าๆครับช็อตสวยๆในยกที่สามนะครับ ไม่รู้สวยใครเลยนะครับเสือบินโอ้โหดักศอกขวาครับแล้วก็แข้งซ้ายไปครับเฉลิมเกียรติแล้วก็ศอกขวาปักเข้าไปครับ
ครับอย่าลืมนะครับพี่น้องชาวดอยสะเก็ดวันที่สิบสี่วันแห่งความรักเดียเกียรติเพชรและก็ตีสุวรรณครับจัดงานจัดมวยให้ชมในงานประจำปีของวัดดอยสะเก็ดอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เรื่องของคู่มวยเดี๋ยวเรียนให้ทราบแต่ว่าแจ้งไปก่อนพี่น้องที่ชมนาวยี่สิบหกทางเชียงใหม่และโดยเฉพาะอำเภอดอยสะเก็ดนะงานประจำปีตรงกับวันที่สิบสี่
ครับ
มีมวยดีให้ชมรับประกันคุณภาพโดยเดียเกียรติเพชรแล้วก็ตีสุวรรณครับ
อ่าแล้วก็สิบสามกุมภาพันธ์นะครับไปที่สนามมวยค่ายกาวิละเชียงใหม่เช่นเดียวกันนะครับไปดูศึกเหนือสามทับบวกสวยอันตรายครับของเสตูเชียงใหม่จัดแหมสวยๆดูดูทั้งนั้นครับไปดูกัน
เกมบุกเกมเบียดเป็นของเสือบินแล้วครับตอนนี้แต่ว่า เฉลิมเกียรติพยายามใช้สมองมวยครับ ใช้เหลี่ยมมวยโต้แล้วกันโต้แล้วขวางเอาไว้ต่อยหมัดครับ มีต่อยมีต่อยมีฟันศอก โอ้นายก็คอยกันครับแต่ว่าเสือบินนี่ฮะกันขวางเอาไว้
นี่ครับอาศัยลูกยาครับเสือบินเดินเข้าหาครับแทงเข่าซ้าย รัดเอวตีครับเฉลิมเกียรติ
ก็ยังตีไม่ได้ถนัดถนีเท่าไหร่ครับเสือบินแต่ว่าหัวใจแกดีฮะ มันไปเปิดเกมลุยตลอดครับ เอาอุ้มข้างล่างอุ้มไว้อุ้มไว้ อุ้มไว้ ก็ตีกันไม่ได้ครับ
กรรมการแยกออกมาเดินต่อครับเสือบินแม่แทงเข่าซ้ายครับ เอาดันดันไม่ล้มล้มไม่ล้มไม่ล้มเอาแทงเข่าซ้ายครับเจอกับปั้นขวาของเฉลิมเกียรติ
อ้าวเสียเหลี่ยมเสียหลักไปหน่อยครับเสือบินโอ้ยโดนหมัดอีกแล้วครับ ผลักออกไป ผลักออกไปจังหวะจะวางแข้งครับแต่ลูกครับโดนสวนจังหวะสองเอาแล้วครับก็ไปอุ้มขยมขยมล็อกล็อกแล้วขวางเอาไว้ครับ ไอ้ โอ้โหเอาครับหมัดกระศอก โอ้โหโดนแล้วครับตอนนี้เฉลิมเกียรติ ความสูงความยาวไม่เคยปราณีใครครับ
โอ้โหเสียบถึงอกฟันศอกขวาครับ โอ้โหนี่ชุดใหญ่เอ้าเสียบซ้ายครับฟันศอกขวาเสียบซ้ายฟันศอกขวาแทงเข่าซ้ายโอ้โหแทงโดนคางครับ
กรรมการต้องนับแล้วครับลูกนี้ยืนเซ ยืนเซครับ อ้าว นับแปดสู้ต่อโดนอีกแล้วครับโอ้โหแต่ละดอกที่แกแทงเนี่ย แทงเอาปลายคางเลยคุณป๋อง
โอ้โหแทงโดนปลายคางปลายคางครับฟันศอกขวาโอ้แทงโดนคางอีกแล้วครับโอ้โห โอ้ยดูครับเก็บฟันไว้กินข้าวดีกว่าครับ ไฟหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับโอ้โหนี่แทงสูงมากครับเสือบินเกียรติเจริญชัยครับ ขอไปครับเสือบินนายกเอท่าศาลาครับโอ้โหดูแทงสูงครับ นี่แหละครับ ลูกชายของนายกเอท่าศาลา อ่านี่ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับ กรรมการประธานสุคนทปฏิภาคครับรวบรวมคะแนนและชูมือครับอ๋อไม่ได้รวบรวมคะแนนครับแม่ก็นี่เป็นเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่สี่นะ นับไม่ถึงสิบ